สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพาเที่ยวหรรษาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาแชร์ความรู้นะคะว่าทำยังไงนะคะให้น้องหนูแกสบี้เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะตัวเอกของเราก็จะเป็นน้องเปโกะจังค่ะ ซึ่งแอดมินเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะคะทั้งหมดสี่ตัวค่ะ ทีแรกเนี่ยเลี้ยงสองตัวนะคะ คือตัวผู้ตัวเมียแต่ว่าน้องเนี่ยมีลูกออกมาอีกสองตัวก็เลยกลายเป็นสี่นะคะแล้วก็การดูแลน้องนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ คือเนี่ยอย่างน้องเนี่ยค่ะ คือเขาจะสมส่วนอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะไม่อ้วนจนเกินไป แล้วก็จะไม่ผอม เนี่ยจับไปเนี่ยจะเห็นกล้ามเนื้อเขาเลยเนี่ยจับไปไม่มีกระดูกสันหลังขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็การดูแลเขานะคะเนี่ยให้ขนเงาสวยเรียบเนียนแบบนี้ค่ะ ก็คือเราต้องอาบน้ำให้เขา แล้วก็ให้เขาเนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงกรงของน้องก่อนค่ะ ก็คือกรงของน้องเนี่ยจะต้องสะอาดนะคะ แล้วก็ คือกรงของน้องเนี่ยจะต้องไม่มีกลิ่นฉุนค่ะ สะอาดไม่มีกลิ่นฉุน ทำความสะอาดเป็นอย่างดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้องก็จะมีที่อยู่ที่แบบเออสะอาดสะอ้าน น้องก็จะไม่ป่วยง่าย ต่อมาค่ะ อย่างที่สองเลยก็คือเรื่องอาหารการกินของน้องนะคะ น้องเนี่ยจะต้องกินทั้งหญ้าสดแล้วก็หญ้าแห้งนะคะ ซึ่งหญ้าสดที่น้องชอบกินเนี่ยก็จะเป็นหญ้าขนค่ะ ส่วนหญ้าแห้งนะคะที่แอดมินให้จะเป็นทิโมธีค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารเสริมด้วยนะคะ รวมถึงอาหารเม็ดค่ะ ก็อย่างน้องเปโกะนะคะ เนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะก็คือเขาจะกินแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ คือเขาจะกินทั้งผักแล้วก็ผลไม้เลยนะคะ รวมถึงกินอาหารหลักๆด้วย อาหารหลักๆที่แอดมินให้เขานะคะ ก็จะเป็นข้าวสาลีนะคะ หญ้าขน ทิโมธีที่เป็นหญ้าแห้ง แล้วก็อาหารเม็ดสีนะคะ ที่เป็นแบบผักผลไม้นะคะ ยี่ห้อของ Smart Heart ค่ะ ซึ่งอาหารตัวนี้เนี่ย คือสัตว์เนี่ยสามารถกินได้หลายชนิดนะคะ นกก็สามารถกินได้ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ นอกจากจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารหลักของเขาแล้วนะคะ คือเราสามารถให้อาหารเสริมกับน้องได้นะคะ ก็อย่างเช่นวิตามินอย่างอื่นๆนะคะ ก็จากมะม่วงหรือว่าฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้น้องเขากินเพื่อที่น้องเขาจะได้มีวิตามินอยู่ในร่างกายนะคะ เพราะน้องเขาไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินได้เองนะคะ นั่นก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องหา ของกินที่เป็นวิตามินซีให้น้องเขานั่นเองค่ะ อย่างเจ้าตัวนี้นะคะก็จะชอบมากเลยค่ะ ชอบกินมะม่วงเปรี้ยว ชอบฝรั่งนะคะ แล้วก็น้ำผสมวิตามินซีนะคะ ก็น้องเขาก็จะกินพวกนี้ค่ะ แล้วก็ที่น้องชอบมากๆเลยนะคะ แต่ละตัวเนี่ยจะชอบมากเลยก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ คือน้องสามารถกินข้าวโพดสุกก็ได้ ข้าวโพดดิบก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นข้าวโพดย่างนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นข้าวโพดต้มเนี่ย คือข้าวโพดต้มเนี่ยเขาจะแช่น้ำเกลือถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือแช่ในน้ำเกลือเนี่ยมันจะไม่ดีต่อสุขภาพของน้องเขานะคะ อ่ะวิ่งเล่นซะแล้วอ่ะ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 วิ่งเล่นไปละอ่ะไปนู่นละ ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือถ้าให้น้องกินแบบนี้ค่ะ ก็ให้น้องกินจุกินเยอะได้นะคะ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือหนูแกสบี้จะเป็นสัตว์ที่กินจุแล้วก็กินเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้น้องกินจุแล้วไม่อ้วนมากจนเกินไป ซึ่งนั่นก็คือการที่พาน้องนะคะ ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ อ่า แล้วตอนนี้เราก็จะได้ยินได้ยินเสียงน้องวีดวีดขึ้นมานะคะ น้องก็ร้องขึ้นมา เพราะว่าน้องอาจจะชักหิวนะคะ ก็การพาน้องออกกำลังกายง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ให้น้องเนี่ยวิ่งออกกำลังกายค่ะ หรือบางทีก็เอาอาหารเนี่ยมาล่อแล้วให้เขาวิ่งออกกำลังกายไปกับเรา อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นน้องเขาชอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาล่อเขาเลยให้เขาวิ่ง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 ตามไป วิ่งตามอาหารที่เขาชอบไปนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้วิ่งได้ออกกำลังกาย แบบนี้ค่ะจะทำให้เขาไม่อ้วนนะคะ แล้วก็คือคอยสอดส่องคอยดูให้ดีว่าเอออาหารอะไรที่ปลอดภัยกับน้อง อันไหนที่ไม่ปลอดภัยกับน้อง ถ้าจะให้น้องกินเป็นพวกผักอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ต้องล้างให้สะอาดล้างให้ดีก่อนนะคะ ต้องมั่นใจว่าไม่มีสารเคมี แล้วก็ไม่มีอ่าอะไรอะพยาธิหรือไข่พยาธิที่แบบมันอยู่ตามผักซอกผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะตรงนี้จะสำคัญมาก ต่อมาค่ะก็คือจะเป็นเรื่องในตัวของน้องเองนะคะ คือความสะอาดของตัวน้อง เราต้องจับน้องเนี่ยอาบน้ำอาทิตย์ละสองครั้ง หรือถ้าน้องแบบสกปรกซกมกมากๆก็อาทิตย์ละครั้งไปเลยค่ะ อาบน้ำให้น้องเขานะคะ แล้วก็ต้องไม่ลืมปั่นหูให้น้องเขาด้วย แล้วก็ถ้าน้องเล็บยาวก็ตัดเล็บให้น้องเขานะคะ เพื่อที่เวลาน้องเขาเดินเนี่ย น้องเขาจะได้เดินได้อย่างสะดวกคล่องแคล่วนั่นเองค่ะ หรือเวลาวิ่งเนี่ยน้องเขาก็จะได้วิ่งได้อย่างคล่องแคล่ว เขาก็จะไม่เจ็บเท้าไม่เจ็บเล็บเขานะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะก็คือหลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปวิดีโอที่สำหรับหนูแกสบี้ตัวผู้นะคะ คือตรงตูดเขาอะค่ะ <laughs> แบบ มันจะมีกลิ่นนะคะแบบเปรี้ยวๆบูดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเลยนะคะแบบว่าพอดมเข้าไปทีก็เออฉุนกึกนะคะแบบอื้อฮือแทบจะเป็นลมแบบว่าหลับไม่ตื่นอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เดสมอรีอยู่แล้วอะค่ะอะไรทำนองเนี้ยนะคะก็ต้องเอา cotton bud นะคะแยงเข้าไปในตูดน้องเขานะคะเพื่อทำความสะอาดเอาก้อนขนตรงนั้นเนี่ยออกมานะคะ ก็มันจะทำให้น้องป่วยได้ถ้าหากว่าเราละเลยตรงส่วนนี้ไปนะคะ พอเรา ทำความสะอาดตรงนี้อะไรพวกนี้ค่ะให้น้องเสร็จสรรพแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้น้องเขาไม่เครียดให้น้องเขาอยู่แบบสบายๆกับเราง่ายๆเลยแล้วก็เล่นกับเขาลูบตัวเขานวดให้เขาบ้างล่ะเกาคอเกาคางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อ่าแบบว่านวดหูนวดหัวให้เขาค่ะให้เขาแบบรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็แปรงขนให้น้องอย่างเงี้ยนะคะช่วงเวลาที่น้องผลัดขนนะคะคือขนน้องเนี่ยจะร่วงเยอะมากแล้วก็ผลัดขนให้น้องเขาช่วยน้องเขาในการผลัดขนขนที่ หลุดออกมานะคะจะเป็นขนเก่า ที่มันไม่แข็งแรงส่วนขนใหม่ที่งอกออกมาเนี่ยจะเป็นขนที่แข็งแรงกว่าแล้วก็ส่วนมากเนี่ยน้องจะผลัดขนเยอะมากสุดจะเป็นหน้าหนาวนะคะแล้วก็ น้องเนี่ยคือ จะเป็นสัตว์ที่ฉลาดแล้วก็ขี้สงสัยเอามากๆเลยนะคะ เวลาเราปล่อยน้องออกมาจากกรงนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าบริเวณบ้านของเราเนี่ยมันมีซอกมีรูมีหลืบอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะต้องระวังไม่ให้น้องเขาเนี่ยเข้าไปข้างในหลืบอะไรในซอกที่แบบมันมีฝุ่นนะคะเพราะว่าฝุ่นพวกนี้มันจะทำให้น้องเขาเป็นภูมิแพ้ได้นะคะแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยตรงที่ว่าน้องเขาขนเยอะร่วงเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องป้องกันตัวเองไม่ให้เราเนี่ยเป็นภูมิแพ้ก็คือแพ้ขนของน้องเขาอะนะคะแล้วก็น้องเขาเนี่ยก็จะซน หน่อยนะคะคือสำหรับหนูแกสบี้ที่ ฉลาดแสนรู้นะคะเขาก็จะซนพอแบบโอ้โหใครถ่ายคลิปวิดีโอทำอะไรนะคะก็จะไปเกาะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่แน่ๆนะคะก็คือ ถ้าเป็นพวกสมุนไพรให้น้องเขากินนะคะก็จะเป็น อ่ากะเพรานะคะใบโหระพาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้น้องเขากินตรงเนี้ยเป็นสมุนไพรที่จะดูแลรักษาน้องได้เป็นอย่างดีเลยข้าวสาลีก็สำคัญเพราะว่ามันมีประโยชน์กับน้องมากเลยค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเป็นแบบน้ำข้าวสาลีนะคะที่แบบขวดนิดเดียวนะคะแต่ว่าราคาเป็นพันเลยค่ะนั่นน่ะเป็นเพราะว่าข้าวสาลีมีประโยชน์เยอะมากนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยไม่จำเป็นให้ น้องเขากินเฉพาะน้ำข้าวสาลีนะคะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยสามารถกินข้าวสาลีเข้าไปได้เลยแล้วก็ข้าวสาลีเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะของน้องเขาเลยค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับการดูแลน้องค่ะส่วนถ้าจะสังเกตว่าดูยังไงว่าน้องป่วยไม่ป่วยนะคะดูจากที่ดวงตาของน้องค่ะดวงตาของน้องเขาถ้าดวงตาของน้องเขาไม่ปรือนะคะสดใสร่าเริงนะคะซนอย่างนี้นะคะก็แสดงว่าเขานะคะไม่ป่วยแล้วก็ตรงจมูกเขานะคะจมูกแห้งไม่มีน้ำมูกก็แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นหวัดนะคะแล้วก็ดูตรงซอกเท้าตรงนี้ค่ะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ค่ะว่ามีแบบคราบน้ำตาไหมมีน้ำมูกไหมนะคะถ้ามีก็แสดงว่าเขาเช็ดออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเนี่ยเราก็ต้องให้ยาให้วิตามินซีเขานะคะแล้วก็เนี่ยดูได้จากข้างดวงตาเขาด้วยค่ะว่าเนี่ยเขามีคราบน้ำตาไหมอันนี้ก็คือไม่มีเลยอันนี้ก็คือแบบน้องไม่ป่วยสดชื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเล็บน้องยังไม่ยาวมากก็ยังไม่ต้องตัดนะคะเพราะว่าถ้าเล็บน้องเนี่ยยังไม่ยาวมากแล้วตัดเนี่ยคือมันจะเข้าเนื้อน้องได้ค่ะอ่ะแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะก็อาจจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเห็นขนของน้องเขาที่ร่วงลงมานะคะเนี่ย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 นี่นะคะขนของน้องเขาอันนี้คือเป็นช่วงที่เขาผลัดขนนะคะก็คือเป็นช่วงหน้าหนาวเขาก็จะผลัดขนแบบนี้ค่ะแล้วก็คือมันจะมีช่วงที่เขาขนร่วงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงที่เขาผลัดขนอย่างเดียวนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเขาแบบรู้สึกเครียดเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะแบบขนร่วงก็มีนะคะหรือว่าบางทีเขาเป็นเชื้อราเป็นแบบมีแบคทีเรียอยู่บนตัวมีไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนน้องเขาก็จะร่วงออกมาได้นะคะเขาก็จะเกาจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องความสะอาดของน้องให้มากๆนะคะแล้วก็วิ่งเล่นกับน้องนะคะทำให้เขามีความสุขทำให้เขาไม่เครียดอะค่ะน้องเขาก็จะขนเนี่ยจะไม่ร่วงเยอะแล้วก็ถ้าสังเกตนะคะคือถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ยน้องเขาก็จะขนร่วงเยอะนะคะแต่ว่าวันไหนที่อากาศเย็นสบายเลยนะคะขนน้องเขาเนี่ยจะไม่ร่วงเลยสักขนเดียวหรือเส้นเดียวนะคะขนเขาก็จะแบบเงางามอยู่แบบนี้ค่ะคือถ้าเขากินอาหารที่ถูกสุขอนามัยแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะคะอาบน้ำเนี่ยทุกอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์เนี่ยค่ะขนเขาก็จะเงาสวยแล้วก็นอกจากขนของเขาที่จะเงาสวยได้แบบนี้แล้วเนี่ยก็คือเราต้องแปรงขนให้เขาด้วยนะคะถ้าเราแปรงขนให้เขาเนี่ยเขาก็จะ ขนเงาสวยนะคะเนี่ยเวลาเราเล่นกับเขาเนี่ยค่ะเราก็ เนี่ยนวดหูให้เขาแบบนี้นะคะให้เขารู้สึกผ่อนคลายเกาให้เขาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเกาปุ๊บเนี่ยน้องเขาก็จะเลียเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะ เงยหน้าให้เราเกาให้นะคะนี่ แบบนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการดูแลน้องที่ทำให้น้องเขานะคะอยู่กับเรานะคะไปได้อย่าง ยืนยาวเลยค่ะอายุขัยของน้องเขาเนี่ยก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะคะก็แอดมินก็จะพยายามทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะคะในเวลาที่ ในเวลาที่แบบ อ่าแอดมินมีเวลาว่าง มาทำคลิปวิดีโอนะคะเนื่องจากว่าแอดมินเนี่ยที่บ้านสัตว์เลี้ยงเยอะแล้วก็หลักๆก็จะเป็น น้องหนูน้อยเปโกจังนะคะก็จะค่อนข้างซนนะคะก็ต้องให้การดูแลกับเขาเนี่ยเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการดูแลน้องนะคะแล้วก็ คือแบบนี้ถ้าถามว่าน้องขนร่วงอยู่เนี่ยแล้วเราเอาน้องเขามาอุ้มได้ไหมคำตอบคือเอาน้องเขามาอุ้มได้นะคะเนี่ยแบบนี้กอดเขาได้แต่ว่าพอขนของน้องเขาติดเสื้อผ้าเราเนี่ยเราก็ต้องเอาขนของเขาเนี่ยออกจากเสื้อผ้าเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินกับเปโกะจังนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็มีคลิปวิดีโออื่นๆอีกด้วยนะคะที่แอดมินทำเกี่ยวกับหนูแกสบี้เอาไว้นะคะก็สำหรับ ใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะคะคลิกเข้าไปที่ช่องของแอดมินนะคะแล้วก็เข้าไปดูได้ค่ะว่าแอดมินเนี่ยทำคลิปวิดีโออะไรไว้เกี่ยวกับหนูแกสบี้บ้างนะคะหลักๆก็จะเป็นการอาบน้ำให้น้องหนูแกสบี้นะคะแล้วก็ยาของน้องหนูแกสบี้เวลาน้องหนูแกสบี้ป่วยต้องกินยาอะไรบ้างนะคะวิตามินซีอะไรทำนองนี้นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายมาไปกดจังบ๊ายบายบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนเร็วบ๊ายบายครับบ๊ายบายโกจังบ๊ายบายโกจังบ๊ายบาย อ่าโกจังไม่ยอมบ๊ายบายเลยอ่ะโกจังบายก่อนอ่ะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่องของผมกับพี่สาวด้วยนะคะบายครับ ยาฮูบ๊ายบายไปละผมจะไปหาอะไรหม่ำละ อ่ะไปเชิญตามสบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ